ขั้นตอนการพานกไปซ้อมกับการไปสนามจริงแตกต่างกันไหมฟังทางนี้ครับ สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกพบกันอีกครั้งนะครับวันนี้คลิปนี้เป็นคลิปที่เท่าไหร่นะที่แปดหรือที่เก้านะครับจำไม่ค่อยได้นะครับ วันนี้ พูดสดกันไปเลยนะครับไม่ต้องมีการเตรียมนะครับเพื่อนสมาชิก วันนี้เราจะมาเกริ่นหัวข้อกันไว้ว่า ขั้นตอนการไปสนามซ้อมกับสนามจริงแตกต่างกันไหมไม่แตกต่างกันนะครับ เราไปสนามซ้อมเราขั้นตอนแบบไหนเราทำแบบไหนไปสนามจริงเราก็ต้องทำแบบนั้นนะครับเพื่อให้นกเกิดความเคยชินในการเดินทางแบบที่เราฝึกมานะครับ ก่อนที่เราจะเดินทางนะครับเพื่อนสมาชิกเคยสงสัยไหมว่าเวลานกเขาอยู่ในกรงนะครับนกเขาอยู่ในกรงอ่ะเวลาเราพาขับรถไปสนามซ้อมไปเที่ยวบ้านเพื่อน นกเขาเกาะ เกาะตรงไหนไปนะครับนกบางตัวมันลักษณะ บางตัวไม่เหมือนกันนะครับบางตัวก็ชอบเกาะบนหลังคาหงายท้องนอนเกาะเป็นเป็นค้างคาว บางตัวก็เกาะ คอนปืนบางตัวก็เกาะคอนยาวไอคอนปืนนี่ ในคอนในกรงนกจะมีสองคอนนะครับเพื่อนสมาชิกบางทีบางทีสมาชิกใหม่บางทีไม่เข้าใจคำว่าคอนปืนเดี๋ยวผมขอยกตัวอย่างนะครับคอนปืนจะเป็นคอนที่สั้นนะครับจะอยู่บนตลอดครับคอนปืน คอนขวางคือคอนที่ยาวนะครับที่ว่าจะอยู่ล่างและต่ำจะอยู่มุม พอดีกับตัวกรงอะครับเขาเรียกว่าคอนผมเรียกไปถูกคอนอะไรผมเรียกว่าคอนกลางก็แล้วกันคอนยาวนะครับมันจะมีสองคอนคอนคอนปืนจะอยู่บนสั้นกว่าเห็นไหมครับ บางตัวก็เกาะ คอนปืนค่อนข้างจะสั้น บางตัวก็เกาะคอนล่างเวลาเดินทางนะครับแต่เพื่อนสมาชิกบางคนก็ไม่รู้นะเอ๊ะนกเราเวลาวิ่งรถไปมันเกาะคอนไหนครับบางทีผมก็ ตอนยุคนั้นผมก็แอบสงสัยเหมือนกันว่านกผมมันไปยังไงวะเวลาที่เราขี่รถทางกระเด้งทางสะเทือนเนี่ยนะครับมันเกาะตรงไหน เคยมีครั้งหนึ่งผมแอบดูนะครับช่วงที่ผมเอานกไป แข่งงานถ้วยพระราชทานที่ ที่วัดเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ที่วัดครับที่สนามจปรนะครับสนามจปรที่นครปฐมผมจำได้นะครับวันนั้นเลิกหนึ่งทุ่มผมได้ที่ห้านะครับถ้วยพระราชทานวันนั้น ประเภทสากลครับผมแอบดูขาไปนะครับนี่นกผมมันมันเกาะบนนะครับมันเกาะบนนอน มันไม่เกาะล่างแต่ว่าผมอยากตั้งแต่วันนั้นผมกลับมาผมก็ได้มาคิดใหม่ว่า ก็ได้มีวิธีคิดใหม่ว่า ขณะที่เราเดินทางเพื่อนสมาชิกนึกออกนะครับถ้าสมมุติว่าเราขับปิกอัพหรือรถยนต์หรือรถอะไรไปก็ตามกรงนกเราต้องไว้ลักษณะไหนนะครับเพื่อนสมาชิก นี่นะครับนี่คือคอนยาวที่อยู่ในกรงนะครับขอให้เพื่อนสมาชิก เอาความยาวเนี่ยครับ ไปตามขนานไปกับรถยนต์นะครับนึกออกไหมครับไปอย่างนี้นะครับรถรถวิ่งไปข้างหน้าเราก็เอาไอ้คอนยาวเนี่ยไปข้างหน้านะครับอย่าตะแคงแบบนี้แล้วรถวิ่งไปอย่างนี้นะครับอย่าไปอย่างนี้นะครับเพราะว่า ถามว่าเป็นเพราะอะไรนะครับ บางทีนะครับนกมันเกาะอยู่ข้างล่างบางตัวเกาะบนข้างล่างนี่นะครับบางที บางท่าน เราจะมีห่วงซ้ายขวาไม่ใช่ห่วงครับตะขอนะครับบางท่านเพื่อนสมาชิกบางคนก็ไม่ได้เกาะกล้วยไม่ไม่ไม่มิดนะครับลวดก็จะโผล่มุมซ้ายมุมขวาบางทีนกเขาเกาะอยู่กลางเนี่ยบางทีเราไป ไปไวขับรถไวนะครับบางทีเบรกกระทันหันเนี่ยหรือว่ามีอะไรตัดหน้านกบางทีมันลื่นพลึดไปเลยนะครับลื่นชน ชนขอขอกล้วยเลยนะมันจะลื่นพรวดไปอย่างนี้เลยเพราะเพราะรถมันวิ่งไปแบบนี้ใช่ไหมครับนกมันยืนมันกำลังเกร็งอยู่เงี้ยอยู่ๆแล้วเบรกพลึดเงี้ย บางทีมันชนอย่างเงี้ยนะครับนึกออกนะครับบางทีจะจะเกิดอุบัติเหตุเกิดอันตรายกับนกได้นะครับ ก็ข้อนี้ก็แนะนำเพื่อนๆสมาชิก ให้วางตำแหน่งคอนคอนกลางเนี่ยครับให้ไปกับถนนเนี่ยครับไปกับตัวรถพอดีกับตัวรถที่วิ่งไปอย่างนี้นะครับนกจะได้เกาะเวลาเวลาที่เกิดอาการเบรกนกมันก็จะพืดไปข้างหน้าไปเกาะกับ ประตงประตูอะไรอย่างนี้เพราะว่าธรรมชาติของนกเวลาบินไปเกาะจะไม่ค่อยอันตรายครับแต่ถ้าอยู่ๆยืนกำลังตะแคงตะแคงอย่างเงี้ยอยู่ๆเบรกเนี่ยเหมือนเราอยู่ๆเอี้ยวไปอย่างเงี้ยนะครับบางที แข้งขาหรือข้อขาอาจจะอักเสบได้นะครับไม่เหมือนกับการพุ่งไปข้างหน้าเราจะมีนกจะมีความมั่นใจกว่านะครับอันนี้เพื่อนๆสมาชิก ต้องทำความเข้าใจและนึกถึงให้ดีนะครับบางทีเมื่อก่อนผมก็วางไปอย่างนั้นแหละครับไม่ได้คิดอะไรเลย พอเลี้ยงไปเลี้ยงมาเดินทางบ่อยๆเอ๊ะนกทำไมขาเจ็บโหมันเกิดจากบางทีเราไปตกหลุมสะเทือนบ้างอะไรอย่างเงี้ย และอีกข้อหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นอาจจะ เคล็ดลับของผมเทคนิคผมอาจจะละเอียดอ่อนทุกจุดนะครับบางทีเล่าไปอาจจะเล่าหน้าลืมหลังเล่าหลังลืมหน้านะครับบางทีแต่ถ้าเล่าบ่อยๆผมจะจำได้ บางทีเราถ้าเพื่อนๆสมาชิกเป็น ใช้รถยนต์ รถรถที่เหมาะที่สุดในการเดินทางแข่งนกนะครับจะเป็น ถ้าทางไกลๆนี่แนะนำเพื่อนสมาชิกถ้ามีรถแบบรถที่มันกันฟ้ากันฝนได้จะเป็นรถที่ สมบูรณ์ที่สุดนะครับเพราะว่าบางทีผมเคยนะครับอยู่จันทบุรีแต่ต้องไปแข่งถึงกรุงเทพแข่งถึง ชลบุรีพัทยาบางแสนเจอฝนครับบางทีนั่งกระบะหลังไปเนี่ยครับเอานกไว้หลังนะครับเพราะว่า เอาเด็กๆเนาะเด็กน้อยเอาลูกกับพูดง่ายๆเอาลูกนั่งหน้าแต่นี่ฝนตกไอ้เราก็ขับแบบ ใจไม่ค่อยดีนะฝนตกก็ปรากฏว่านกมันก็โดนฝนมันตกใส่เนาะใส่ผ้าใส่กรงมันสี่ตัวก็ พอไปถึงสนามนกมันก็ออกอาการไม่ดีครับบางทีมันหนาวหนาวร้อนร้อนพองพองขนในที่สุดก็ตกรอบครับถ้าพูดกันง่ายๆตกรอบเลย แข่งได้แค่ยกสองก็จอดแล้วครับเพราะว่า มันเปียกนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆสมาชิกมีรถโอ้โหรถอะไรดีจะเป็นรถเก๋งรถยนต์รถอะไรรถตู้รถอะไรก็ได้ครับขอให้มันมีกระจกปิดกันฟ้ากันฝนเพราะว่าถ้าเราไม่มีที่ป้องกันให้นกนะครับขี่ไปครึ่งทางฝนตกพายุขวางข้างหน้าเนี่ยครับถ้าหน้าฝนนะครับเราก็ต้องจอดหลบตามศาลาตาม หอโดมอะไรข้างทางนะครับทำให้เสียเวลาในการ เดินทางบางทีอาจจะล่าช้าในการแข่งขันได้นะครับเดี๋ยวเผื่อเผื่อว่าไปไม่ทัน เวลาที่เขาแข่งขันนะครับอันนี้ช่วงเพื่อนๆต้องทำความเข้าใจด้วยนะครับไม่ใช่ว่า จะยุให้เพื่อนๆไปโอ้โหต้องออกรถไม่ใช่นะครับอันนี้เรา เราแนะนำเฉยๆนะครับแต่ถ้ามันไม่มีจริงๆก็ต้องหาวิธีป้องกันกันนะครับ แล้วมาเกริ่นกันที่เรื่องของว่าเอ๊ะ เวลาที่เราซ้อมนกกรงหัวจุกที่บ้านกลับไปสนามขั้นตอนเหมือนกันเหมือนกันไหมเหมือนกันครับเราเคยทำแบบไหนเราเราเคยไปซ้อมบ้านเพื่อนแบบไหนเราก็ต้องทำแบบนั้นนะครับ ส่วนเทคนิคของของผมที่เคยทำมานะครับพอหลังจากเอานกขึ้นรถเรียบร้อยแล้วเราโทรบอกเพื่อนไว้ล่วงหน้าแล้วอาจจะพรุ่งนี้เราจะไปซ้อมบ้านเพื่อนวันเสาร์อะไรเงี้ยถ้าเราถามถ้าเพื่อนวันพรุ่งนี้เพื่อนไม่ติดงานแข่งเพื่อนเขาก็จะไม่ว่านะครับเพื่อนเพื่อนสมาชิกเลี้ยงนกเขาจะเข้าใจนะครับถ้าอย่างวันอาทิตย์เขามีแข่งเนี่ย เราไม่สมควรหิ้วนกไปวันศุกร์เสาร์อะไรเนี่ยพฤหัสศุกร์เสาร์นี่ไม่สมควรหิ้วไปครับเพราะมันเหมือนกับว่า ไปตัดกำลังเพื่อนสมาชิกนะครับไปทำให้นกเขาร้องก่อนวันจริงนะครับมันจะเสียสมาธิได้ครับ นะครับอันนี้เพื่อนๆต้องเข้าใจนะครับเราถ้ารู้ว่าเพื่อนเพื่อนๆเขาไม่ได้ไป วันอาทิตย์ เราก็โทรบอกล่วงหน้าว่าเอ้ยเดี๋ยววันนี้ไปซ้อมนะอะไรอย่างเงี้ยเพราะไปซ้อมนกที่บ้านนะอะไรเราต้องบอกเพื่อนเขาให้รู้ก่อนไม่ใช่อยู่ๆไปเดี๋ยวเขาไม่อยู่เราจะเสียเวลา พอไปถึง พอไปถึงขั้นตอนนะครับหลังจากเอานกขึ้นรถไปแล้วไปถึงบ้านเพื่อนแล้วนะครับขั้นตอนแรกนะครับพอไปจอดรถปุ๊บหน้าบ้านเพื่อนหรือราวซ้อม อันดับแรกท่านไม่ต้องไปมัวโม้กับเพื่อนนะแค่ยกมือทักทายสวัสดีปุ๊บ แล้วท่านก็รีบแอบ เปิดกรงนกดูนะครับว่าถ้วยน้ำถ้วยอะไรมันหกไหมถ้ามันหกมันเลี่ยมันลาดก็เติมใหม่ซะนะครับถ้วยน้ำนะครับเผื่ออาหารกล้วยมันหล่นเราก็จับเสียบใหม่นะครับทุกกรงรีบดูไม่ต้องไปยืนโม้ไม่ต้องไปเดินอวดข้างสนามข้างราวซ้อมนะครับ เช็คนกเราให้เรียบร้อยว่าน้ำมันหกไหมบางทีมันหกครับรถมันวิ่งกระชอนกระชอนกระกระดกกระเดกนะครับน้ำมันหกได้ครับบางที มันจะเสียมันจะเสียจังหวะครับรีบทำหน้าที่ทำนกเราให้เรียบร้อยก่อนครับหลังจากเสร็จแล้วก็คลุมผ้าไว้อย่างนั้นนะปล่อยให้อยู่ในรถก่อนเปิดประตูรถอะไรเปิดกระจกอะไรให้นกเราคุ้นกับเสียงให้มันชินกับสภาพแล้วพอสักพักอึดใจหนึ่งเราก็เอานกมาห้อยข้างรถข้างต้นไม้ข้างราวซ้อมแต่ว่าอย่าเพิ่งไปราวซ้อมนะครับ ห้อยอะไรตรงไหนก็ได้ครับแล้วก็ค่อยแง้มผ้าให้มันแอบมอง ทิวทัศน์รอบๆแอบมองข้างทางข้างสนามให้มันค่อยๆสอดส่องสายตาดูเปิดผ้าไม่ต้องเยอะเปิดแง้มนิดบางทีเปิดน้อยๆมันเปิดยากครับหาไอ้ไม้หนีบผ้าน้อยๆอันหนึ่งเปิดปุ๊บแล้วก็หนีบให้มันโผล่มาสักเป็นสามเหลี่ยมอะไรมุมให้มันชายให้มันค่อยๆวิ่งลงมาหาร้องเล่นๆไปก่อนนะครับทำให้นกคุ้นเคยกับสภาพแวดล้อมก่อนให้มันค่อยๆปรับนะครับ ท่านแล้วพอถึงเวลาเพื่อนเรียกซ้อมแล้วเราก็ค่อย เอาขึ้นราวค่อยเปิดอีกทีหนึ่งนะครับแต่ขอแนะนำว่าเวลาไม่ว่าเราจะไปสนามซ้อมหรือสนามจริงก็ขอให้เพื่อนสมาชิก ดูเวลาด้วยนะครับบางทีเขาซ้อมสี่โมงแข่งสี่โมงเงี้ยไม่ใช่ว่าโอ้โหไปจวนแจซื้อตั๋วแทบไม่ทันอันนี้เคยนะครับเพื่อนสมาชิกที่เคยอยู่ด้วยกันโอ้โหเขาประกาศเอานกขึ้นแล้วเพื่อนยังมาไม่ถึงเลยวิ่งน้ำหกเลยดีไม่ดีหกล้มเลยครับซื้อตั๋วไม่ทัน ดีไม่ดีนกก็ไม่ได้แข่งครับยังไงก็ไปล่วงหน้าสัก เป็นชั่วโมงอะผมผมจะเป็นคนที่ไม่ค่อยผิดพลาดเรื่องแบบนี้ครับไปสัก หรือถึงสนามก่อนล่วงหน้าสักครึ่งชั่วโมงให้นกได้มีเวลาพักบ้างนะครับ ครับเพื่อนๆในสมาชิกหรือว่าเพื่อนท่านใดดูนี้แล้วก็เห็นว่าคลิปของนักโกคนเคยเซียนมีประโยชน์ก็ฝากกดติดตามไว้นะครับแต่ถ้าเพื่อนคนใดมีความคิดเห็นหรือมีข้อแนะนำดีๆก็ฝากคอมเมนต์มาในใต้คอมเมนต์นี้นะครับเพราะบางทีเซียนรุ่นเก่าก็อาจจะสู้เซียนรุ่นใหม่ไม่ได้นะครับ สวัสดีครับ